สวัสดีทุกคนค่ะ ดนตรีสีสันเพลงเก่าที่เราคิดถึงนะคะ นี่วันนี้ส้มโอมาในธีมแบบคริสต์มาส tree เลยทีเดียวนะคะ ก็เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสกันนั่นเองนะคะ ช่วงเทศกาลแบบนี้พูดถึงคริสต์มาสแบบนี้นะคะส้มโอนึกถึงเพลงนี้ค่ะ ชื่อเพลงว่า Mistletoe นะคะ Mistletoe นั้นเป็น จริงๆเนี่ยเขามาจากเป็นวัชพืชนะคะเขาบอกว่าตำนานคือต้นกาฝากนะคะจนวิวัฒนาการล่าสุดเนี่ยกลายเป็นต้นที่มีสัญลักษณ์ถึงความรักและก็เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองลองไป search ดูก็ได้คุณผู้ฟังนะคะต้น Mistletoe หรือจะ search เพลงนี้ก็ได้นะคะชื่อเดียวกับชื่อต้นเลยเพลงจาก Justin Bieber เพลงนี้เป็นเพลงเมื่อสมัย 10 ปีที่แล้วสมัยที่น้องจัสตินยังเป็นละอ่อนกันอยู่เลยนะคะตอนนั้นก็ถือว่ายังแบบขบเพาะน่ารักกรุบๆและเป็นเพลงที่เพราะนะคะเพลงนี้ส้มโอเปิดฟังบ่อยมากในช่วงเทศกาลคริสต์มาสถือว่าเป็นเพลง favorite เพลงโปรดอีกหนึ่งเพลงนะคะเผื่อใครที่อยากจะไปลองฟังดูก็เชิญได้หรือใครที่รู้จักเพลงนี้อยู่แล้วนะคะเราก็มาดื่มด่ำบรรยากาศนะคะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับเพลงนี้ Mistletoe จาก Justin Bieber ขอฟังกันได้ทุกช่วงดีเจกับดนตรีสีสันเช่นเคยค่ะ